Fit Fit In 5 โตไปทุกวัน Fit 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 in 5 Fit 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 in 5
สวัสดีครับเด็กๆได้เวลาที่เราจะมา Fit in 5 ออกกำลังกายให้สนุกไปด้วยกันแล้วนะครับ เย้ วันนี้อยู่กับโค้ชเป้งในช่วง Sport Skill โค้ชเป้งจะชวนเด็กๆมาฝึกทักษะการว่ายน้ำท่ากรรเชียงโดยเฉพาะส่วนแขนนะครับ โดยท่านี้จะทำให้เด็กๆได้สามารถพัฒนาพลังของกล้ามเนื้อด้วยครับ น้องตินตินกับน้องปุณและเด็กๆทางบ้านครับพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมกันแล้วเราไป Fit in 5 ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ 5 4 3 2 1 Let's go ได้เวลาฝึกว่ายน้ำท่ากรรเชียงกันแล้วนะครับเด็กๆ ท่ากรรเชียงก็คือการว่ายแขนไปด้านหลังอยู่ในลักษณะนี้ฉะนั้นเราจะเริ่มทำการ warm up ไปก่อนนะครับ แกว่งแขนไปด้านหลัง เป็นลักษณะวงกลมอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ทำพร้อมกันเลยหายใจเข้าลึกๆค่อยๆวาดวงให้ใหญ่ขึ้นนะครับค่อยๆสูงขึ้นสูงขึ้น ดีมากครับเด็กๆ5 ครั้ง 1 2 3 4 5 ดีมากแต่เวลาเราว่ายจริงนะครับเราจะว่ายไปทีละแขน และสังเกตว่าถ้าเวลาเราว่ายนะครับ ถ้ามือนิ้วโป้งชี้ไปด้านหลังมันจะหมุนมาลำบาก นะครับ ชูขึ้นไปสับแขนเอานิ้วก้อยชี้ไปด้านหลังแทน วนกลับมาร่วมกับนะครับ ตัว เด็กๆทำตามพร้อมกันเลยนะครับ ชูนิ้วก้อยขึ้น ชูนิ้วก้อยขึ้น บิดไหล่ไปด้านหน้าบิดไหล่ไปด้านหลัง บิดไหล่ไปด้านหน้าบิดไหล่ไปด้านหลัง ดีมากเลยครับ ไหล่มาด้านหลัง ทำพร้อมกันนะครับช้าๆ10 ครั้งครับชูขึ้นไป หันนิ้วก้อยไปด้านหลังนะครับ 1 2 3อย่าลืมหมุนไหล่4 5 6 7 8 9 10สลับข้างครับ ชูไปด้านหน้าก่อนชูไปด้านหน้าบิดตัวไปด้วย วาดแขนเป็นวง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ดีมากครับเด็กๆทีนี้สองข้างนะครับสลับกัน มือหนึ่งอยู่ข้างบนมือหนึ่งอยู่ข้างล่าง ช้าๆฉะนั้นพอมือหนึ่งไปด้านหน้าไหล่เราก็ตามไปด้วย หมุน นะครับเหมือนเมทริกเลย <laughs> หมุนแขนครับ ค่อยๆทำช้าๆชูนิ้วก้อยขึ้นข้างบนพร้อมหมุนไหล่ครับ ลองพร้อมกัน10 ครั้งนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เก่งมากเลยครับเด็กๆตินตินกับปุนทำได้ไหมครับ ทีนี้เราจะเริ่มทำเร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าเด็กๆหลายคนต้องไปหยุดตรงกลางก่อน หยุด หยุดอยู่ในลักษณะนี้เราจะทำเร็วขึ้นนะครับเราให้เป็นวงกลมต่อเนื่อง วงกลมต่อเนื่องนะครับ ลองดู พร้อมกันนะครับ ค่อยๆไป ช้าๆ เร็วขึ้น หมุนมือเป็นวงกลม อย่าให้มีจังหวะหยุดเลยนะครับ วงกลมต่อเนื่อง หมุนไหล่ร่วมด้วยนะครับ10 ครั้ง เต็มตัว ไปครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เก่งมากเลยครับเด็กๆทีนี้เพิ่มความยากนิดนึงครับเราจะรวมขาเข้ามาสักนิดนึงนะครับจังหวะที่ ชูแขนขึ้น เตะขา เตะขา เตะขาอยู่ในลักษณะนี้นะครับลองดูช้าๆแขนข้างเดียวกับขาครับ1 2อยู่ในลักษณะนี้ เก่งมากเลยครับเด็กๆในที่สุดเราก็ออกกำลังกายจนครบ5 นาทีแล้วครับเย้ ออกกำลังกายวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างครับสนุกกันไหมเอ่ยโค้ชเป้งเห็นเด็กๆว่ายท่ากรรเชียงได้ดีมากเลยนะครับโค้ชเป้งขอยกนิ้วให้ ได้เวลา challenge กันแล้วนะครับโค้ชเป้งขอท้าทายให้เด็กๆทดสอบวิดพื้นทำให้เร็วที่สุดภายใน10 วินาทีนะครับโดยเราจะทำการคุกเข่า วางมือไว้ในลักษณะนี้ ย่อแขนลงไปอกแตะพื้นดันตัวกลับขึ้นมานะครับ เด็กๆพร้อมกันแล้วนะครับทำให้เร็วที่สุดภายใน10 วินาทีนะครับพร้อมแล้วไปกันเลย เก่งมากเลยครับเด็กๆเด็กๆทำกันได้กี่ครั้งเอ่ยโค้ชเป้งทำได้10 ครั้งครับ เด็กๆจดบันทึกกันไว้ด้วยนะเราจะได้รู้ว่าเราเก่งขึ้นหรือเปล่าโดยโค้ชเป้งมีแบบฟอร์มให้ดาวน์โหลดทาง Facebook Fanpage Fit in 5 ทางนี้เลยครับ สำหรับวันนี้โค้ชเป้งต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่กับรายการ Fit in 5 โตไปทุกวันครับบ๊ายบาย
In Five Fit in five Fit in five Fit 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 in five โตไปทุกวัน Fit in five แข็งแรงด้วยกัน Fit in five โตไปทุกวัน Fit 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 in five แข็งแรงไปด้วยกัน Fit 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 in five โตไปทุกวัน Fit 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 in five แข็งแรงด้วยกัน Fit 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 in five แข็งแรงไปด้วยกัน Fit in five.